สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ Welcome to Best Friend Best Food Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกินคาเฟ่ไทย ชื่อว่าร้านลานตาลจ้า ร้านลานตาลนะคะ ตั้งอยู่ที่ใน Deakin University แถวเบอร์วูดจ้า ไปจ้า ไปดูกันเลย นอกจากร้านลานตาลจะเด่นเรื่องขนมหวานแล้วนะคะ เขายังขายอาหารไทยฟิวชั่นอีกด้วยค่ะเพื่อนๆ โอเค เราไปดูเมนูที่เพื่อนพิมพ์กับพี่อ้ำสั่งวันนี้กันเลยนะคะ โอ้น่ากินมากๆเลย อันนี้เป็นฮังเลสปาเกตตี้นะคะ ป๊าด น่ากินมากเลยอ่ะ กลิ่นหอมเตะจมูกแบบ หอมอ่ะแม่ ปังไม่ไหว โอเค เห็นแล้วหิวเลย เป็นยังไงบ้างคะพี่อ้ำ
อร่อย
อร่อย มันเป็นรสยังไง เครื่องแน่นไหม รสชาติเข้มข้นไหม
เข้มข้น creamy มีเผ็ดนิดๆอืม
โอเค
texture ดีถ้าหมูแบบเนื้อกว่านี้นิดนึงนะจะดีเลย
ปังเนาะ
เออหมูมันยังไม่ไม่ละลายในปากอ่ะ
อ่า
แต่โอเคดี
โอเค น่ากินมากเลย อันนี้เป็นสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งนะจ๊ะ นี่เอากุ้งมาด้วย เราชอบกินกุ้ง ก็คือคนกินเก่งนั่นเอง เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม อืม อันนี้อร่อยวะ อืม จะบอกว่ามันไม่ได้เหมือนแบบ ต้มยำแบบ traditional เลยนะทีเดียวนะ แต่ว่า แต่ว่าแบบมันมีความ creamy อะค่ะ เขาทำให้มัน creamy mix กับแบบ ตัวกุ้งใช่ปะรสชาติเผ็ดกำลังดี แล้วก็แบบ นี่คิดว่าอันนี้อร่อยมากเลยอะขอโทษนะอยากชิมอันนี้ ก็คือเป็นคนอ้วนกินเก่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าไหน เดี๋ยวจะบอกว่าไหนอร่อยกว่ากัน อืม อันนี้ก็อร่อยนะ แต่ชอบอันนี้มากกว่า ปังมาก ไปกินกันจ้า โอเคจ้ะ ต่อไปเรามากินแกงฮังเลกับข้าวเลย เจ้าของร้านน่ารักและใจดีมากเลยจ้ะ เขาให้เราชิมฟรี อิอิอิ นี่พี่อ้ำจัดไป น่ากินเนาะ
มากเดี๋ยวขอจิ้มกันนะ
หิวอะ คือคือแม้ว่าจะอิ่มแล้วก็ยังหิวอยู่
อุ้ย สามชั้นสามชั้น สามชั้นสามชั้นอร่อยอร่อย
อื
กับข้าวร้อน
ม
อืม รสชาติดี ไม่ไม่ไม่ฮังเลแบบไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะแบบสไตล์นิดนึงเพราะว่าคนที่กินส่วนมากเป็นเอเชียที่ไม่ได้กินไม่ได้กินแบบเผ็ดมาก
ต่างชาติเนาะ อ่า
มีแต่เผ็ดปลายเล็กๆ แล้วก็อันเนี้ย รสชาติอย่าอย่า expect ว่าจะเป็นแบบที่บ้านเรานะแบบทางเหนืออันนี้ก็จะแบบเป็นฟิวชั่นเบาๆแต่รสชาติดี
อืม
ใช้ได้ อืมหมูโอเค ตัวน้ำซอสไม่ได้เลี่ยนมากอร่อย มาลองมาลองกันดู
โอเคจ้า ไปกินกันก่อนนะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ต่อไปเรามากินขนมนะจ๊ะ มี dipping ด้วย ว้าว น่ากินมากๆเลย จะมีเป็นอันนี้นะคะ เป็น pandan เป็นชาไทย แล้วก็มีเป็นทาโร่ โอเค มา เรามากินกันต่อเลย พี่อ้ำเอาเลยค่ะ
อันนี้เขาแนะนำให้กินทีละชั้นนะแล้วก็จิ้มเอา
โอเค
โอ
อุ้้
ย
ย อุ
กรอบนอกนุ่มใน้อ่า
ย
อุ้ยกรอบนอกนุ่มในจริง
พี่อ้ำมันหอมเตะจมูกมาเลยอะเอาจริง
ๆอืม
เออลองกิน plain ๆดิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืมอร่อยนะเหมือนครัวซองเบาๆ
ใช่ไหม
อืม
พี่อ้ำลอง dip ลอง dip น้องอยากรู้
อืมเอานี้ก่อนนะอันนี้นะ
อ่าโอเค
อืมดีอันนี้ดี
นี่อ่ะต่อไปอันนี้
มีกลิ่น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 ของใบเตย
มีกินอะไรคะ
อืม
โอเคต่อไปเรามาลองอันนี้ ชาไทยนะคะชาไทยชาใจ เป็นยังไงนะ หิวจังเลย
ชาไทยทาใจนะอืม้
เย เป็นไงพี่
อืมอร่อยนะไม่หวานมาก อืม รสชาติดี
ออกแนวขมหรือออกแนว creamy หรือออกแนว
ครีมมี่
creamy ไม่หวาน
มีขมเตะเตะขมนิดมีแบบแตะแตะขมนิดนิด อืมขมนิดนิด หวานหน่อยๆมันมัน อืม
ปังมาก โอเค ต่อไปเพื่อนพิมพ์จะลองกินอันนี้นะคะทาโร่เจ้าของร้านออกตัวไว้แล้วว่ามันน่ะไม่ค่อยหวาน ซึ่งเราทั้งสองคนน่ะไม่ชอบกินหวานค่ะ เนื่องจากว่าอ้วนแล้วนะคะ เราก็เลยชอบไม่หวานเพราะเราเป็นคนหวานหวานแล้ว นี่จิ้มลงไป อร่อย ชอบมากเลยเดี๋ยวก่อนนะ มันออกแนว creamy เนาะ คือแบบไม่หวานมากจนเกินไป เป็นแนว creamy เอาตรงๆส่วนตัวนะ คือตอนแรกเลยอะเจ้าของบอกว่าอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยหวานใช่ปะเขาแบบไม่ค่อย recommend เลยแต่ส่วนตัวชอบมากเลยนะ หนูมีความรู้สึกว่า มันไม่หวานมากจนเกินไปอะคือชอบขนมไทยที่มันไม่ได้แบบหวานหวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย มาจ้าเรามากินกันเลย โอเค
อืมเห็นไหม
พี่อ้ำจ๋าตัวตัวตัวนี้เป็นไง
มีเนยด้วยมีเนยนุ่มเนยหอม
เนาะในแต่ละเยในแต่ละ
ดี
layer ของมันอะจะมีเป็นเนยทาอยู่ในนั้นเว้ย
ดูได้เลยเนี่ยฉีกออกมาปุ๊บเห็นไหมมีมีความเนย
ใช่อร่อยมากๆเลยอะแล้วเขาบอกว่าใช้เนย
ดูไปไปมามา จากนิวซีแลนด์นะ
เออใช่ใช่ไหม
อันเนี้ย ดูไปดูมาเหมือนโรตีทอดอยู่ในนี้เห็นปะมันคือเนยกับโรตีปังโรตีขนมปัง
อืมเป็นเนยแบบเนยดีอะเขาใช้ของดีมากเลยอร่อยมากๆเลยแม่ ไปจ้า โอเคจ้า เมนูต่อไปนะคะเป็นครัวซองฝอยทองแล้วก็ใบเตยเรามากินกันเลยนะ โอเค เพื่อนพิมพ์น่ะจะใช้ปากกัดหนึ่งทีแล้วก็จะบอกว่าเป็นยังไงไอหยิบฝอยทอง <laughs> ขอโทษ อร่อย อืม อร่อยอ่ะ
ไหนเพื่อนพิมพ์บอกว่าคำเดียวไงเพื่อนพิมพ์กัดสองคำเลย
<laughs> เพื่อนพิมพ์ตะกะจิ๋ว อืม เอาตรงนะ คือชอบตรงที่ว่าฝอยทองมันหวานแล้วใช่ปะ ใบเตยเขาอะมันไม่หวานมากเกินไปเพราะถ้าหวานเจอหวานมันจะโคตรหวานถูกปะ แต่อันเนี้ยใบเตยคือมีกลิ่นใบเตยที่แบบคือรสชาติแบบใบเตยอะที่ไม่หวานแล้วมันมาคู่กับอีหวานเนี่ยมันเข้ากันมากเว้ยแล้วก็ขนมปังอีตัวครัวซองอะก็คือแบบ อีกอันหนึ่งอะขนมอีกอันหนึ่งอะมันแบบคล้ายๆครัวซองเหมือนกันแต่ว่ามันจะนิ่มใช่ปะส่วนอันเนี้ยมันกรอบนอกนุ่มในจะบอกว่าเข้ากันได้มากๆเลยเว้ย อันนี้ก็คืออร่อยมากแนะนำนะจ๊ะฝอยทอง แฮนเดนแล้วก็ครัวซองลองมากินเลยจ้า โอเคจ้ะเพื่อนๆวันนี้ช่องของเรา Best Friend Best Food นะคะ ก็มีแขกรับเชิญอีกแล้ว คือพี่อ้ำนั่นเองเนื่องจากเพื่อนอ้อมกลับไทยค่ะ เพื่อนพิมพ์ก็เลยเรียนเชิญคุณพี่อ้ำมาเป็นคนช่วยเรารีวิวนะคะ โอเค พี่อ้ำเอาเลยจ้า
เออเริ่มจากเอ่อเครื่องดื่มก่อนนะ
ใช่
เรากินอะไรกันนะ
Thai milk tea latte
อืม
เป็นไงพี่อ้ำเอาความคิดเห็นพี่อ้ำเลย
อร่อยไม่หวาน
อืม
แล้วก็มีความขมนิดๆมันมัน creamy
อืม
ไม่ได้ร้อนมากอุ่นกำลังดี
ใช่ ไม่ได้กินแล้วแบบต้องเป่าอ่ะเงี้ยไม่
อืมกินคือแบบจิบได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
อื
อืม ต่อไปเนาะก็เป็นอาหาร
ม
อาหารพี่อ้ำสั่งเป็นแกงฮังเลสปาเกตตี้เนาะ
สปาเกตตี้แกงฮังเล
ของเราสั่งอย่างนึงก็จะเป็น
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ใช่เอา
อันนี้เขาออกตัวก่อนเลยนะทั้งสองจานน่ะที่ร้านเขาทำเป็นแบบฟิวชั่นมันจะจะไม่ไทยจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็นแบบ
เออ ใช่
creamy creamy สไตล์อาหารไทยเป็นฟิวชั่นจริงๆ
ฟิวชั่นน่ะ อืม
ถ้า expect ว่าเอ้ยจะกินอาหารไทยแบบสปาเกตตี้แบบผัดขี้เมาอะไรที่แบบไทยๆไม่ใช่นะ
ใช่ มันไม่ได้เบอร์นั้น
อืมแต่ถามว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อืม
อร่อยทั้งสองจานอ่ะเริ่มจานแรกก่อนอ่ะที่น้องก่อนเลย
ที่ที่เพื่อนพิมพ์ออเดอร์เนาะก็จะเป็นเอ่อสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งก็คืออันนี้อ่านรีวิวมาเขาบอกว่าอันนี้ขายดีมากก็เลยแบบขายดีมากมันจะต้องอร่อยมากแน่เลยซึ่งก็สมคำรีวิวและล่ำลือก็คืออย่างที่พี่อ้ำบอกไปอ่ะเรากินปุ๊บมันไม่ได้ taste แบบ origi แบบต้มยำอย่างเงี้ยมันไม่
แต่ว่ามันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีเห็ดแล้วก็กินพอกินปุ๊บอืม
<coughs> อยู่ในนั้นด้วย เออมันมีความต้มยำแต่ว่าด้วยความมันเป็นสปาเกตตี้มันเลยต้องมี creamy นิดนึง
อืม
ถามว่าสำหรับเพื่อนพิมพ์อร่อยไหมคิดว่าอร่อยมากอันนี้ส่วนตัวคือถ้าใครไม่ชอบ creamy อาจจะต้องลองเป็นภูเก็ตสปาเกตตี้เนาะ
อืมเขาแนะนำว่าลองกินภูเก็ต
ใช่แต่โดยเพื่อนพิมพ์เนี่ยเราเป็นคนแบบกินได้หลายชนิดไงก็เลยกินแล้วมีความรู้สึกว่าเอออร่อยสมแบบคำรีวิวถ้าแนะนำเลยนะสปาเกตตี้นะอันนี้ส่วนตัวลองกินแบบต้มยำสปาเกตตี้อันนี้อร่อยมากต่อไปเป็นแกงฮังเล
อ่าเป็นแกงฮังเลสปาเกตตี้กินครั้งแรกเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันออกเอ่อกลิ่นถั่วๆมันก็จะไม่ใช่แกงฮังเลร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีความ creamy มากกว่าต้มยำคือ
สปาเกตตี้ใช่จ้ะ อืม อืม อืม
creamy มากแต่เนื้อหมูดีคือแบบกินปุ๊บไม่ถึงกับละลายในปากแต่ก็คือเคี้ยวปุ๊บแล้วก็คือแตกเลย
อืม นุ่มเนาะ อืม
อร่อย
อืม
ก็จะไม่ได้เป็นแกงฮังเลแบบเอ่อเมืองไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะมีความ
เมืองไทยอ่ะเออ
อ่า ตัด หวานหวานเผ็ดปลายปลาย creamy creamy นิดนึง
อื ม
รสชาติดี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 เหมือนกันเลย
อืม
ไม่ได้แพ้กันเลย แต่ว่าจะออกเป็นแนวฟิวชั่นที่มีความ
ฟิวชั่นใช่
creamy มาก
ใช่เหมือนเหมือน
จะไม่ได้แกงฮังเลไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนเขาบอกว่า main หลักที่คนที่ออเดอร์อันเนี้ย
ส่วนมากอืมเป็นฮ่องกงเป็นอะไรเงี้ยที่เขาชอบมีความ
จะเป็นฮ่องกงเป็นจีนอะไรอย่างเงี้ยเออ
creamy มีความเผ็ดปลายๆไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่
ถ้าจะอืมถ้าเขาแนะนำเขาจะบอกว่าเอาเผ็ดมากไหม เขาจะปรับรสชาติให้แบบสำหรับคนไทยนิดนึง
อืมเหมือนคนไทยมาอย่างเงี้ยเขาก็บอกเราเนาะพี่เนาะว่า
เออว่า
เอาเผ็ดเพิ่มให้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม แต่คือดี
ดีต่อไปเป็นขนมเนาะพี่อ้ำเนาะ
อ๋อเป็นข้าว
อ๋อเป็นข้าวเอออันนี้เราลืมได้ไง
ข้าวแกงฮังเล ข้าวแกงฮังเลถามว่าอร่อยไหม อร่อยแต่ไม่ใช่แกงฮังเลแบบไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังเป็นฟิวชั่นอยู่
อืม
รสชาติดี แต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ขอออกตัวก่อนว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยไหมอร่อย
เอออร่อย
สไตล์แบบ
ฟิวชั่น
ฟิวชั่น
คือพูดตรงๆว่าคือ ร้านเขาอะตั้งอยู่ที่ Deakin University เนาะ
ใช่
ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนเอเออ international เป็นนักเรียนเอเชีย
ก็เป็นอินเตอร์ อืม อืม
เป็นแบบจีนเป็น
ไปฮ่องกงไต้หวัน
ฮ่องกง เออ
อินโดมาเลคือ
ดังนั้น
main หลักก็เขากินเผ็ดแบบไทยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยเนี่ย
เขากินเผ็ดเหมือนเราไม่ได้ไงเออใช่ ต้องทำ way นี้เพื่อขายของ
อืม อืม
เออเพราะว่าแบบให้มันเหมาะกับ target market อะไรอย่างเงี้ย
culture แล้วก็ background โดยทั่วไปก็คือถามว่ากินได้ไหมกินได้
ใช่
ถามว่าอร่อยไหมอร่อย รสชาติดี
อืมสำหรับเราเราว่าอร่อยเนาะ
อืมเราก็กินได้แต่สำหรับเราสองคนรสชาติดี
เออรสชาติดีใช่ มันเป็นฟิวชั่นเราต้องทำใจว่านี่คือฟิวชั่นร้านอาหารฟิวชั่นไทย
เออก็ถึงบอกว่าที่เราบอกไว้ออกตัวกันไว้ก่อนว่ามันคือฟิวชั่น
ใช่ถ้าใครแบบ expect ดูคลิปเราคิดว่าแบบ
ว่าให้เป็นอาหารไทย
อันนั้นก็
แนะนำต้องไปกินร้านอาหารไทยเลยที่แบบไทย authentic ไทย
ใช่ เออต้อง authentic เลยอันนี้เป็น
อืมแต่นี่คือเป็นฟิวชั่น
ใช่
อ่ะ แล้วมาส่วนเรื่องของหวาน
ขนมใช่อันแรกก็จะเป็นครัวซองนะคะอะไรนะใบเตยฝอยทอง <coughs> อร่อย
อื ม อันนี้คือ
อันนี้คือดีมาก
คือ layer ของเขาคือ
อืม
กรอบนอก
นุ่มใน
นุ่มใน คือกรอบจริง
เออ แล้วตัวแพนแดนอะมันไม่หวานจนเกินไปเนาะพี่อ้ำเนาะ
ๆมันเข้ากันแบบ เพราะว่าฝอยทองมันหวานหวานกำลังดี
หวานแล้วใช่
ตัดกับ เอ่อตัว
แพนแดนเนาะ
ใบ
ใบเตย
ใบเตยที่ไม่ได้แบบ
หวานเจี๊ยบอืม
หวานมาก เออ มันมีความมันมันนัวนัวครีมครีมเข้ากันดี
เข้ากัน
กับตัวครัวซองคือดี
เออดีอันนี้คืออร่อย
อันนี้คือดีแบบกินแล้ว เฮ้ย
ขนาดกินตอนนี้อิ่มมากแล้วยังอร่อยเลยอะ
อืมอ่ะต่อ
แปลว่าต้องโคตรอร่อย
ต่อมาด้วยกับขนมปังที่เป็นหลาย ๆ ชั้น
layer จะมี dip สามอันเนาะพี่อ้ำเนาะ
ใช่ มีอะไรบ้างนะสาม
ทาโร่
เอ่อมีเผือก มี
ชาไทยแล้วก็มีใบเตย
ชาไทย แล้วก็มีใบเตย
อันนี้ก็ดีแต่ขนมปัง
สามอย่างก็ดี ขนมปังคือออกตัวก่อนเลย
อร่อยมาก
ขนมปังคือตกใจมาก คือเขาแนะนำให้ล้างมือแล้วก็ทำเป็น layer
เออ
เพื่อถอดมาแล้วจิ้ม ทุกอันคืออร่อยมากตัวขนมปังอ่ะขนมปังคือ
อร่อยมาก อร่อยมากจริง โคตรอร่อย
ตกใจสุดอร่อยไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้ว
เออ กินเฉยๆคืออร่อย
อืมกรอบนอกนุ่มในเหมือนกินโรตีกรอบอะเหมือนกินโรตีกรอบที่ไทยตัวขนมปังแบบเฮ้ยเขาคิดมาดีทำดี
มันมีเนย ในแต่ละ layer อืม ใช่
แล้วก็ในตัวแต่ละแผ่นของ layer มันนะก็จะมีความเนยอยู่แล้วเนาะแต่ไม่ได้เลี่ยนนะไม่ได้เลี่ยนมาก
มีเนย อืมไม่เลี่ยน แล้วเจ้าของร้านบอกว่าอะไรนะ เนยอ่ะเขาเป็นเนยนิวซีแลนด์เนาะพี่อ้ำเนาะ
ใช่ อืมรสชาติก็ดี
อืมซึ่ง ดีกว่าแบบเนยออสเตรเลีย อันนี้เขาบอกมา
อืม แล้วตอนที่จิ้ม dipping ก็คืออืมอร่อย
อืม คือหนูว่าชอบความ dipping ของเขาที่มันไม่ได้หวานแบบ
นำอ่ะ
อ่าใช่ เพราะหนูมีความรู้สึกว่า
มันกำลังดีของหวานกินได้เรื่อยๆเพราะยิ่งหวานมากเราก็จะกินน้ำอะไรไปเรื่อยๆมันก็จะตัดรสแต่อันนี้คือเรากินไปเรื่อยๆมันก็หวานนิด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 อร่อย
ชอบกินขนมไม่หวาน เนาะ
อืม
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ยามรู้สึกยังไงชอบไหมคือสำหรับหนูหนูประทับใจ
ชอบถ้าถามว่ากลับมาอีกไหมมากินเมนูอื่น
มากินใช่เอ้ยมากินเมนูอื่นมาลองอะไรใหม่
มามาลองมามาลองเมนูอื่นโดยรวมหรือว่าของหวานเขาร้านเขาดังในเรื่องของหวานอยู่แล้วแต่เราไม่เคยกิน
ๆอืมร้านเขาเด่นของหวาน
แต่เราไม่เคยกินของหวานแบบที่เขาทำแบบกินในร้านมาก่อนปกติก็จะกินที่
ที่ขายตามตลาดไทยเนาะ
อืม
อืม
ตามร้านตลาดพวกเอ่อไทยกรอสเซอร
ไทย grocery เขาก็จะตั้งขายขายขนมโดยเฉพาะ
ี่ อืม ใช่
ซึ่งขนมเขาคืออร่อยมากเออ
เขาอร่อยอยู่แล้ว เออ
ใช
ตอนนี้พอมากินอันนี้ก็คือเอ้ยอร่อยเขารู้สึกว่าเขาใส่ใจในการทำอาหารน่ะ
่ อืม ใช่ใช่
อืม
เนาะเขาดูใส่ใจในการทำอาหารในการเลือกวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย
อืมพอกินแล้วมันรู้เลยว่าแบบเฮ้ยของดี
ของดีใช่
แล้วตัวเส้นสปาเกตตี้บอกกันเลยนะกำลังดี
Al dente เนาะ
อืมกำลังดีทุกอย่างดีอ่ะ
อืม ใช่ดี
เหมือนเขาแบบคิดมาแล้ว
อืมซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้ำมากๆเลยแล้วก็
ขอบคุณน้องพิมพ์มากที่พามากินเพราะว่าจะมากินหลายรอบแล้ว
<laughs> เดินทางไม่ <coughs> บอกเรื่องการเดินทางนิดนึงไม่ง่ายเนาะพี่อ้ำเนาะ
ไม่ไม่ง่าย อืมแล้วก็ไม่ยากมีรถ tram ผ่านคือสายเจ็ดสิบห้าเท่าที่เห็นนะ tram สายเจ็ดสิบห้า
ใช่
ที่มาเบอร์วูดแต่ไม่รู้ว่าลงป้ายไหน
เออเราต้องเดี๋ยวเราต้อง search แล้วเราอาจจะ search แล้วเดี๋ยวแปะไว้ให้หลังคลิป
อืม
เพราะว่าเพราะเราขับรถกันมาเนาะ
ใช่
ใช่มันอยู่ใน Deakin University เลยค่ะ
มีที่จอดรถสะดวกสบายเป็นฮิ
ใช่มีที่จอดรถเป็นล้านเลย
อันเนี้ยชอบชอบอย่างหนึ่งคือตกใจว่าเอ๊ะแล้วร้านอยู่ตรงไหนวะเป็น
<laughs>
hidden gem จริงๆ hidden gem จริง
ใช่ แล้วคือไอจีเขาคนตามหมื่นสามคนแปลว่ามันต้องดีจริงอะเพราะร้านอะมันไม่ได้อยู่ใน ซี บี ดี ด้วยนะร้านมันอยู่แบบนอกเมืองมาอีกแล้วคนตามหมื่นสามอะแปลว่ามันต้องดีเว้ยแล้วมันต้องอร่อยอันนี้พูดตรง <laughs> เออมันดีวันเนี้ยดี
ๆเออ ก็คือมันดี ดี ดีแบบตะโกนอะ
เออดีกว่าแต่ก่อน
ตะโกนไปไม่มีใครได้ยินนะ
เพราะอยู่ในรถ
เออ
<laughs> ทำไมวันนี้รีวิวในรถหนาว <laughs> เพราะคลิปที่แล้วทำข้างนอก
<laughs> หนาว หนาวอีกแล้ว ไม่หนาวอีกแล้ว
เออเมลเบิร์น
คราวที่แล้วก็หนาว
เมลเบิร์นมันไม่ร้อนสักที <laughs> โอเค
ไม่มันร้อนมันร้อนแต่ถ้าเกิดแดดออกแต่ถ้าเกิดลมมาก็คือไปเข้ามาเถอะ
หนาว <laughs> เออโอเควันนี้ไปแล้วนะ
งั้นสวัสดีนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบาย โอเคจ้ะเพื่อนๆ มาดูการเดินทางกันนะคะ การเดินทางไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ เรานั่งสาย เจ็ดสิบห้า จากในเมืองนะคะ มาลง stop หกสิบสี่ ค่ะ ที่ Station Street กับ Burwood Highway นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปใน Deakin University ค่ะเพื่อนๆ เดินจากตรงนั้นเนี่ยไม่ถึง สิบ นาทีเราก็จะเจอร้านลานตาลแล้วจ้า See you next video นะคะ Bye.